แปะหัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์เพื่อว่าใครได้เห็นเขาจะได้ไม่คิดไปไกล
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรานะคะก็จะมาสอนโหลดเกมนี้อีกเลยนะคะแล้ววงไว้ให้แล้วนะคะ ก็คือกดเข้าไปที่ Play Store เลยค่ะ แล้วก็กดโหลดนะคะ พิมพ์ว่าพิมพ์ว่าเกม ซี บี โต เลยนะคะ พิมพ์ตามเราเลยก็ได้นะคะ พิมพ์เลยนะคะ ก็พิมพ์ไปเลยนะคะ ก็กดค้นหาไปเลยค่ะ กดค้นหาไปเลยนะคะ มันก็จะขึ้นอันแรกเลยนะคะ เราวงไว้ให้แล้วนะคะ ก็กดเปิดไปเลยค่ะ นี่คือรหัสของเรานะคะทุกคน บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้